ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับ อี พี ที่สอง กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจสมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนั้นมีข้อมูลมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงลายเสียงมวยก็มีให้ฟังกันทุกวันและมีข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดมีดีเรื่องกีฬามวยและฟุตบอลครับ อ่ะเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองครับประจำค่ำคืนนะครับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นะครับเมษายนนะครับค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับมีแข่งกันหนึ่งคู่ครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับมือกระทางนะครับสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลาตีสองของบ้านเรานะครับในด้านของทางเจ้าบ้านครับก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นครับก็มีทางเฮดโค้ชชาวสเปนก็คือทางเป๊ปกาดิโอราคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนนะครับก็คือทางแอสตันวิลล่านะก็มีทางเฮดโค้ชชาวสเปนเช่นกันก็คือทางอูไนเอเมรีคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางเจ้าบ้านครับก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมีชนะสี่นะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งล่าสุดเป็นฝ่ายชนะทางเอเวอร์ตันมา สองศูนย์ นะครับส่วนทางครับแอสตันวิลล่านะครับมีชนะสี่แพ้ไปหนึ่งครับล่าสุดเป็นฝ่ายถล่มชนะทางนิวคาสเซิลมา สี่หนึ่ง นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเรทเปิดทางนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเจาะลึกด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะครับว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับ อืมอย่าดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อพอทำงานหาตังค์นะครับซื้ออาหารซื้อขนมให้ลูกๆนะอย่าดื้อนะอย่าดื้ออ่ะอยู่เฉยๆลูกอ่ะ ในด้านของวันนี้นะครับในด้านของทางเจ้าบ้านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในด้านของวันนี้นะครับวันนี้ line up นักเตะครับของทางเจ้าบ้านจะเป็นในด้านของระบบนะครับสี่ สาม สอง หนึ่งผู้รักษาประตูครับจะเป็นทางด้านของทางสเตฟานครับออเตกายืนเฝ้าเสาให้ทางแมนซิตี้เจ้าบ้านสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะเป็นทางเจ้าครับรูเบนดีอาร์ยืนคู่กับทางยอสโกกาบิโอนก็จะรับบทบาทเป็นสองเตนะครับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้านิโก้ลูอิดครับวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางเจ้านิโก้โอเรลี่นะครับก็เป็นสีแดงหลังแผงแบ็กโฟของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางแผงแดนกลางจะมาทางเจ้ามาเตโอโควาซิชนะครับยืนคู่กับทางเควินเดอร์บรอยดาวเตะทีมชาติเบลเยียมครับรวมถึงทางเจ้าเจมส์นะครับอาคาตี้ครับโดยมีทางฟิลโฟเดนนะครับรับบทบาทเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับหรือว่าอีกหนึ่งนักเตะคือทางเชเรมี่นะครับ โดกูครับรับบทบาทเป็นหน้าต่ำและวันนี้หน้าเป็นจะเป็นทางเจ้าโอมามามุดนะครับซึ่งย้ายมาจากเป็นครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็เป็นในด้านของรายชื่อนะครับของทางนะครับ เจ้าบ้านทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อไปเราไปดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างครับสำหรับทางแอสตันวิลล่าวันนี้ก็ถือว่าเน้นปลอดภัยไว้ก่อนและอัพนักเตะจะเป็นของระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าเอมิลิโนมาติเนสครับผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินายืนเฝ้าเสาให้ทางนะครับแอสตันวิลล่าสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นเจ้าเอลลีคอสซาครับยืนคู่กับทางเจ้าไทโรนมิงครับก็จะรับบทบาทเป็นสองติดตาบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าครับแมตตี้เคสครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นเจ้าเฮียนมัสเตนนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางแอสตันวิลล่าผู้มาเยือนนะครับส่วนทางแผงแดนกลางจะเป็นทางเจ้าครับบูบาก้าครับกามาร่ายืนคู่กับทางเจ้าลีเยเตเลอมองครับและทางเจ้ามอร์เกนกิบไว้นะครับในด้านของวันนี้ครับกองหน้าตัวต่ำจะเป็นเจ้ามาโกอาเซนซิโอตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองมาคาเลสฟอร์ดดาวเตะทีมชาติอังกฤษและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นเจ้าโอ๊กลีวัตกินครับดาวเตะทีมชาติอังกฤษนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับถือว่าคู่ขี้สูสีครับมุมมองทางด้านผมนะครับมวยหูเมธานะครับฟุตบอลคู่นี้แย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในด้านของวันนี้นี่แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่งในบ้านฟอร์มแกร่งฟอร์มแรงก็จริงแต่ในทางทางผู้มาเยือนก็มีเกมโต้กลับที่ฉกาจฉกรรจ์สำหรับทางแอสตันวิลล่ากับกลุ่มทีมของทางอูไนเอเมรีฟุตบอลคู่นี้ครับผมเมธาครับผมชอบทางสายรองประคองเกมครับก็คือในด้านของทางนะครับ ผู้มาเยือนทางแอสตันวิลล่าวันนี้ลองไปที่ทางแอสตันวิลล่านะครับคู่ต่อมาฟุตบอลลาลิก้าประเทศสเปนค่ำคืนนี้ครับเจ้าค้างคาวบาเลนเซียวันนี้เปิดบ้านครับเจอทางเอสปันยอนครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางเจ้าค้างคาวบาเลนเซียจัดไปแล้วคู่ต่อมาบาร์เซโลนาเจอทางมายอร์กาฟุตบอลคู่นี้ผมชอบบอลต่อครับทางบาร์เซโลนาและคู่ต่อมาฟุตบอลลีกเอิงครับค่ำคืนนี้น้องนะครับวันนี้นะครับเจอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้จัดไปครับที่ทางนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้จัดให้ครับสี่คู่ค่ำคืนนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ